สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมไปคือเก่าครับผม เมื่อกี้ก็ผ่าน วัดเขาชีจันทร์มาเลยครับ เพราะว่าทางผ่านครับ นี่ฮะก็เลี้ยวเข้ามาใน วิหารเซียนนะครับ อันนี้คือทางเขาครับผม กรุณาลดความเร็วนะครับโค้งหลายครับ ก็ค่อยขี่พี่น้อง ก็เจ้ามาทั่วก็หลายอยู่เด้อไอ้ วิหารเซียนนะครับ เพราะว่า มี รูปปั้นเนาะ ประวัติศาสตร์ของเมืองจีน สันนะว่า ทัวร์คนจีนก็หลายนะพี่น้อง ทัวร์จีนมาแถวนี้ครับ ต่างชาติ นี่นะครับโค้งมันหลายครับ ว้าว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  เนี่ยทางหน้าไปหน่อยหนึ่งก็โค้งแล้วโค้งหลายครับ โอ้เพิ่นปลูกสวนเฮ็ดสวนมันตัวนี้ โอ้ย แดดคักแดดแน่ดีพี่น้องเอ้ย บ่บดจักหน่อยเด้อแดดก็ได้แดดอย่างเดียวเลย บ่ห่มให้เฮาแหน่แดดก็ได้ <laughs> โค้ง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 นี่อีกนี่ก็โค้งเด้อพี่น้องโค้งมันหลายครับ ใส่ความเร็วบ่ได้ ขวามือเฮาเด้อครับ ทางขวามือเลยพี่น้อง มอง ซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งครับมี รูปปั้นทหารจีนโบราณแล้วก็ อิหยัง เมืองจำลองครับเมืองจำลองจีน หาที่จอดก่อนครับ ได้แล้ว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  ชึบ เอาห่มบ่ โอ้แดดนะพี่น้องเนี่ยต้องเอาร่มไปนำพร้อมครับ ข้าสันบ่ได้เลย ไปครับโอ้แดดพี่น้องแดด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  ตามคุณแม่ไปครับ มาเลือก เบิ่งแนวไปปล่อยครับ ไปครับหลังจากที่เราได้ แนวไปปล่อยเลยพี่น้องโอ้ มีแนวขายของกินพร้อมเลยครับเด้อ น้ำของหวาน มีครับของกินครับ มาหม่องนี้บ่ต้องว่าอดครับมีให้แนวกินอยู่ครับ ตามแม่บ้านไปเลยครับผม นี่ครับแนวปล่อยเฮาขนมไปให้ปลา นี่ครับพูดนะครับหม่องมีที่ผมว่านะครับ นี่ครับ มากราบไหว้บูชาได้โอ้เสียงดวง เสียงโชคเสียงดวงครับ ลงไปข้างล่างเลยครับ ไปปล่อยอยู่ข้างล่างพี่น้อง หุ่มใครหุ่มพ่อ อันนี้แนวให้อาหารปลาครับ เป็นชุดด้วยมีหลายราคาครับ แดด คักมานี่ นี่คือรายละเอียดครับนี่ นี่แหละพี่น้อง ที่ผมว่านะครับ นี่คือบริเวณข้างในครับผม โอ้มีร้านกาแฟด้วย ฮ่มดีขนาดครับ บรรยากาศโดยรอบข้างในครับ หม้องลานจอดรถก็สิร้อนแหน่จักหน่อยแต่ว่าอยู่ในก็ ต้นไม้ต้นตอกก็หลายครับ มา ชิงช้าสวรรค์ ให้เด็กน้อยได้นั่งนี่เนาะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย โอ้ นั่งผ่อนคลายครับ ตอนนี้เรากำลังหาทำเลอยู่ครับ มาพี้หนู มาพี้ แล้วลื่น มาลื่น ตะไคร่น้ำ เออ อันตรายครับ ตะไคร่น้ำนี่ลง ไปเฮาไปหาหม่องสิปล่อย หาหม่องปล่อยปลาครับ อันนี้เอาชุดเท่าไหร่ก่อนหนู
ร้อยเดียว
ชุด 100 นะครับ เพิ่นให้เราเลือกเอาได้ว่าสิปล่อยหยัง
ปล่อยจั่งใด๋บ่ให้มันถืกกิน
เฮาก็โหยขนมก่อน ตามที่เฮาเฮ็ดน่ะ
โอ้ย
ฮะ แต่เก่าเฮาปล่อยแต่ฝั่งพุ้นบ่
พุ้น ไกลๆ
พุ้นก็ได้ ไปไกลๆ อีก อู้ ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง พุ้น ตัวบักใหญ่นะครับ หาหม่องปล่อยก่อนครับ ฮ่มเย็นดีครับ อยู่ใน เป็นหนองใหญ่ ของทางวัดเพิ่นครับ บักใหญ่เลยครับ กว้างดี
อ๋อ มีบ่
ถ้าพี้ก็ได้ เออ เอาสาดมาปูนั่งเล่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันมา คันผู้ใดอยากนั่งมาแบบผ่อนคลายครับ มานอนเว็นนี่ก็ได้ <laughs> นะ ต้นไม้ต้นตอก ต้นซำซา บริเวณโดยรอบครับ บริเวณวิหารเซียน ระวัง ระวังนะ นั่น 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 ระวัง ระวัง หาหม่องปล่อยก่อนครับพี่น้อง นี่ก็ได้ นี่ นี่ ระวังอย่าลงลึก ลงตกน้ำ อธิษฐานก่อน เอา เบิ่งครับพี่น้อง
อาหารปลาจึงไปให้ทั้งคู่
นี่ครับ มีไอ้นี่ให้นำเด้อ ให้นำเด้อครับพี่น้อง ไอ้คำคาถาอธิษฐานเพิ่นมีให้ครับ นี่ ว่าเฮา นี่ เพิ่นก็เขียนไว้กำกับอยู่นี่ครับ มาปล่อย มีแนวปล่อย
มา มา
เอาอธิษฐาน กระเป๋านะวางไว้ซะก่อน
ปลาไหลนำ
เออ วางไว้ซะก่อน อธิษฐานก่อน แล้วก็ โอเค มีคำอธิษฐานในมีใบให้พร้อมครับ ถ้าเรา คิดหยังบ่ออกมี ให้เราอธิษฐานอยู่หั้นครับ ตั้งนะโมสามจบพี่น้อง บริเวณ เป็นหนองใหญ่ครับ มาหลายรอบแล้วพี่น้อง มาปล่อยทางนี้หลายรอบแล้วครับ คุณแม่กำลังอธิษฐานครับ
เพื่อปล่อยดู ให้กูเอาลงปล่อยให้ มันคันเออ
อืม เออนะดูลอง
เจ็บเลย
เอา มาถือกล้องให้
ค่อยๆเทนะลูก
เดี๋ยวอธิษฐานนะพ่อ เดี๋ยวอธิษฐานก่อนพี่น้องครับพอดีมี เมื่อกี้แม่บ้านเพิ่นอธิษฐานนะครับ
ปล่อยลงใต้ซอกหินน่ะ ย้านปลาใหญ่มากิน เบิดบ่ เอาไว้นี่ละถัง
เอาไปเพื่อตัวไหน
ได้แล้วบ่
นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราปล่อยแล้วครับที่อธิษฐานแล้ว ปล่อยแล้ว น้องก็สิอยู่นี่แหละครับ ให้น้องอยู่นี่ล่ะ ไปเจ้าให้อยู่ดีมีแรงให้โตเติบใหญ่ บุญกุศลหนุนนำหนุนนำพาให้ ทั้งคนปล่อยและคนที่ถูกปล่อยก็อยู่ดี เจริญผาสุข เนาะครับพี่น้องเนาะไปเฮาครับ ป่านนี้เฮาจะไปให้อาหารปลาได้ป่ะนี่ ครับมีทั้งแบบเม็ดน้อยครับกับ เป็น ขนม ABC นี่นะ ABC เนี่ย ของเสียบเลยครับ ปลามัก มาได้หลอดพี่น้อง ตามคุณแม่ไปฮะ พาตัวเล็กในท้องมาเฮ็ดบุญครับ เพื่อจะได้ บุญนี้ให้ อีหล่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> ให้เจ้าตัวเล็กในท้องมักเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทาน คือจั่งพ่อกับแม่พาเฮ็ด นี่ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็
ตอนนี้นะ
มาปล่อยปลามาให้อาหารสัตว์ให้ขนม ให้อาหารนกแหน่ เออตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่ บ่ต้องลงไป วางไว้นี่ เดึบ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  อู้ อู้ นี่ ระวังนี่แหละอยู่นี่แหละ
อ่า เอ๊ะ
อุ้ย ตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง
เฮ้ย เป็นจะขีดกระยะ
ขีดเป็นใหญ่นะครับ
เอ้ย
ปลาตัวใหญ่เลย
อ้าว
เว้อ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 
เอาเปิดดูที่มาตรวจดี
นี่ครับเพิ่นกำลังให้อาหารเพิ่นของแซ่บเลย
ว่านี่หาย ไอ้มันมาเจอ
พื้นที่ เพิ่นหลายเลยครับนะมื้อนี้พุ่น แต่ฝั่งนั้นบ่เคยไปจักเทื่อครับพี่น้อง มาแต่ฝั่งนี้ครับ บ่ได้อ้อมไปจักเทื่อฝั่งนั้น พู้แต่เพิ่นก็เป็นศาลาเด้อครับ
เดี๋ยว
มีศาลามีหยัง
ABC ไปแล้ว
โอ้พื้นที่กว้างครับ เจ้ยมาเบิ่งทางนี้บัดนี้
ไปพูด
โอ้โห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  โอ้โห
ไอ้หนูย่านแล้วหนูกินเนี่ย
ย่านด้วยย่านไปยังแห่อยู่ ย่านบ่ว่าย่านไปยังนั่งอยู่เนาะ
มันลุกมา
พุ่นดึกไปไกลๆพุ่น
พูดไปพูด
เออ ดึกไปไกลที่ล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยย่านบ่ดึกไปใส่ตัวเองเนาะแทนที่จะดึกไปไกลๆบ่ เออเห็นไปไกลๆพุ่น มีแต่ปลาหยังปลาสวายบ่ปลาดุกบ่
ปลาขอจ้ะ
ปลาคอบ้า
อืม
เขตอภัยทานครับบ่ต้องห่วงเด้อปลา บ่ต้องสืบแล้วพี่น้องพู้น
ให้นกกินอ่ะนก
แตกสวดๆอยู่พุ่นก็ได้ นกก็มีครับ แตกสวดๆอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย
ไปพูด
นี่ เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศใน วิหารเซียนครับผมมื้อนี้ก็มาปล่อยปลาปลาครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อช่องบักหล่าลูกกกครับผมช่องน้อยๆช่องหนึ่งพี่น้องครับผม ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็
ว้า
เข้ามาเบิ่งใหม่อะก็ ฝากกดติดตามให้ครับ ผู้ใดบ่เบิ่งแล้วก็อยู่ดีมีแรงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆครับผม นอนหลับได้ให้หมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน
<laughs> มันขึ้นมาแล้ว
เอ้ยมันสิขึ้นมาแล้วเอ้ยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องเด้อให้เงินล้านไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เย้ย โอ้บรรยากาศดีครับ แต่ว่าก็แดดจักหน่อยอยู่บ่น้อยนะพี่น้องแดดหลายอยู่ครับ โอ้
ไปพูด
เตือนแจ้งดีขนาดแต่ดีอยู่ข้างในมันเป็นฮ่มครับต้นไม้
เอ้ย
วิวดีขนาดครับเงีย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 บ บรรยากาศโอ้ยหญ้าก็เขียวดีครับผมมี เป็นตาปูสาดมานั่งเล่นครับ เงย อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ